มากันที่ข้อ ข้อที่แปดตอนที่สองหรือก็คือข้อที่ยี่สิบแปดกันโจทย์บอกว่า ตะวันมีถุงใส่ลูกแก้วทั้งหมดอยู่ยี่สิบถุง ในแต่ละถุงเนี่ยจะมีลูกแก้วบรรจุอยู่ถุงละหนึ่งร้อยลูก แล้วก็แต่ละลูกเนี่ยหนักอยู่สิบกรัม มียี่สิบถุงแต่ละถุงมีลูกแก้วหนึ่งร้อยลูกแล้วก็ลูกแก้วแต่ละลูกหนักสิบกรัม แต่ปรากฏว่า จะมีอยู่เพียงหนึ่งถุงที่มีลูกแก้วเนี่ยมีความผิดปกติทั้งถุงเลยจะมีอยู่หนึ่งถุงนะในยี่สิบ คือแทนที่ลูกแก้วเนี่ยจะหนักลูกละสิบกรัม กลับกลายเป็น หนักลูกละเก้ากรัมเท่านั้น ก็คือในยี่สิบถุงนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งถุงที่ลูกแก้วทุกลูกหนักถุงละเก้ากรัม แต่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตะวันเนี่ยหยิบลูกแก้วออกจากถุงดังนี้ ถุงหมายเลขหนึ่งก็จะหยิบลูกแก้วออกไปหนึ่งลูกถุงหมายเลขสองก็หยิบลูกแก้วออกไปสองลูกถุงหมายเลขสามก็หยิบลูกแก้วไปสามลูก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงถุงที่ยี่สิบ ก็จะหยิบลูกแก้วออกไปทั้งหมดอยู่ยี่สิบลูก อ่ะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยตะวันก็ทำการชั่งถุงลูกแก้วทั้งหมดพร้อมกัน คือชั่งเฉพาะชั่งเฉพาะน้ำหนักของถุงที่เหลือนะ คือแต่ละถุงเนี่ยหยิบลูกแก้วออกไปหยิบลูกแก้วออกไปเพราะงั้นเนี่ยเขาจะชั่งเฉพาะ ลูกแก้วที่เหลือของทั้งหมดยี่สิบถุง ปรากฏว่าได้น้ำหนักรวมกันเนี่ยอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า กรัม โจทย์ถามว่า อยากทราบว่า ถุงหมายเลขใดที่บรรจุลูกแก้วที่มีความผิดปกติ ข้อนี้ก็จะยากนิดนึงเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ถุงที่ผิดปกติเนี่ยมันคือถุงไหนใช่ปะ แล้วพออ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้ามันผิดปกติที่ถุงที่ห้าใช่ปะ แน่นอนว่าก็จะหยิบลูกแก้วออกไปห้าลูกด้วย ใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนั้นก็คือจะเป็นอันที่ผิดปกติหมดเลย หรือถ้าอยู่ถุงที่สิบ ใช่ปะ เราก็จะหยิบออกไปสิบลูก เพราะงั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะยากนิดนึงเพื่อความง่ายถามว่าทำยังไงดีเราก็สมมุติให้ ทุกถุงเนี่ยมันหนักปกติก่อน ใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคิดว่าไอ้ถุงที่มันผิดตรงนั้นเนี่ยมันคือตรงไหนมันจะง่ายกว่าจริงปะ มา สมมุติให้ ทุกถุงเนี่ยอ่ะสมมุติให้ลูกแก้ว ลูกแก้ว ในทุกถุงเนี่ย น้ำหนักปกติ เอาน้ำหนักปกติก่อนนะ ซึ่งก็คือ หนักลูกละสิบกรัม อ่ะอย่างนี้ ให้เราคิดว่าลูกแก้วทุกลูกเนี่ยเป็นปกติก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาคนที่มันผิดปกติทีหลังมันจะง่ายกว่า ให้ลูกแก้วในทุกถุงน้ำหนักปกติคือหนักลูกละสิบกรัมเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการหยิบออกใช่ไหมหยิบออกแบบตอนหนักปกตินะ เพราะงั้น ถุงที่หนึ่ง ถุงที่หนึ่งใช่ไหม เอาใหม่โอ้โหลายมือนี่แย่มาก ถุงที่หนึ่ง หยิบออก หยิบลูกแก้วออก หนึ่งลูก ใช่ป่ะแปลว่าน้ำหนักหายไปเท่าไหร่อันนี้เราจะมองอันที่มันเป็นน้ำหนักหายไปก่อนแล้วค่อยเอาไปลบออกจากทั้งหมดมันน่าจะง่ายกว่า ก็คือถุงที่หนึ่งหยิบลูกแก้วออกหนึ่งลูก ก็แปลว่า หยิบออกไป เท่าไหร่ หนึ่งคูณสิบ ก็คือหยิบออกไป สิบกรัมถูกปะก็คือน้ำหนักจะหายไปสิบกรัม แล้วก็ถุงที่สอง ก็หยิบลูกแก้วออกไป สองลูก ก็แปลว่าเขาจะหยิบออกไปเท่าไหร่ สองไม่ใช่ สองลูกละสองคูณสิบเท่ากับยี่สิบกรัม แบบนี้แล้วก็ถุงที่สาม ใช่ไหมก็หยิบออกลูกแก้วออกไปทั้งหมดสามลูก แล้วก็หยิบออกไปหนักเท่าไหร่ ก็สามคูณสิบก็เท่ากับสามสิบกรัม แล้วก็ทำอย่างเงี้ยกับถุงอื่นไปเรื่อยๆเติร์ดเติร์ดเติร์ดไปเรื่อยๆจนถึง ถุงที่ยี่สิบ ก็จะทำการหยิบลูกแก้วออกไปยี่สิบลูก นั่นก็แปลว่าหยิบออกไปเป็นปริมาณน้ำหนักคือ ยี่สิบคูณด้วยสิบก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยกรัมแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรวมน้ำหนักของลูกแก้วที่หยิบออกก่อน รวม น้ำหนัก ของลูกแก้วที่หยิบออก ใช่ไหมจะมีค่าเท่าไหร่ สิบ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ บวกไปเรื่อยๆจนถึง สองร้อยใช่ปะ ทำยังไงต่อดึงตัวร่วมออกมา ก็คือทุกตัวเนี่ยมันจะมีสิบเป็นองค์ประกอบเราก็ดึงสิบออกมาข้างนอกก็จะกลายเป็น สิบคูณกับวงเล็บ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบ มีใครจำได้บ้างว่าถ้ามีตัวเลขที่มันเรียงกัน ใช่ไหมเรียงกันตั้งแต่หนึ่งจนถึงเลขที่เราสนใจเนี่ยเราจะหายังไง อ่ะ เขียนเพิ่มให้แถมให้ ถ้าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง n ผลลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับ n คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็ทั้งหมด หารด้วยสอง อย่างเช่นถ้าหนึ่งบวกกันไปเรื่อยๆจนถึงสิบก็เป็นสิบคูณกับวงเล็บสิบบวกหนึ่งก็คือสิบเอ็ดก็เป็นสิบคูณสิบเอ็ดแล้วก็หารด้วยสองก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้านั่นเอง แล้วข้อนี้เนี่ย มันเป็นหนึ่งรวมกันจนถึงยี่สิบใช่ปะ เราก็จะเป็น n มีค่าเป็นยี่สิบนั่นเอง ก็จะได้คำตอบเป็นสิบคูณกับอ่ะเปิดวงเล็บใหญ่ไว้ ก็จะเป็นยี่สิบ คูณกับยี่สิบบวกหนึ่ง การเขียนติดกันเนี่ยในระดับที่สูงขึ้นก็แปลว่าความหมายคือการคูณกันนั่นเอง แล้วก็หารด้วยสอง เป็นเท่าไหร่ เอาสองไปหารยี่สิบได้สิบเอาสิบคูณกับยี่สิบเอ็ดก็ได้สองร้อยสิบคูณกับสิบข้างหน้าก็เป็น น้ำหนักของลูกแก้วที่หยิบออกก็คือเป็น สองพันหนึ่งร้อย กรัมนั่นเอง เดี๋ยวเราหาน้ำหนักทั้งหมดก่อนแล้ว น้ำหนัก ของ ลูกแก้ว ทุก ถุง รวมกัน จะมีค่าเท่าไหร่ มีทั้งหมดอยู่ยี่สิบถุงใช่ไหม อันนี้ก็คือยี่สิบถุง ถุงหนึ่งมีลูกแก้วหนึ่งร้อยลูก แล้วก็หนึ่งลูกหนักสิบกรัมอ่ะถ้าเขียนก็เขียนเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นยี่สิบถุง แต่ว่าหนึ่งถุงมีลูกแก้วอยู่หนึ่งร้อยลูกแล้วก็ลูกแก้วหนึ่งลูกหนักอยู่สิบกรัมนั่นเอง แปลว่าทั้งหมดคูณกันออกมาก็จะเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้เท่าไหร่ สองพัน สองหมื่น ก็จะมีลูกแก้วหนักทั้งหมดอยู่ สองหมื่น กรัมนั่นเอง นั่นแปลว่า อันบนคือลูกแก้วน้ำหนักลูกแก้วที่หยิบออกถูกปะ ส่วนอันที่สองตรงนี้คือน้ำหนักของลูกแก้ว ตอนแรก ทุกถุงรวมกันแต่ต้องวงเล็บด้วยนะว่าตอนแรก ส่วนอันนี้เป็นตอนหลัง เป็นน้ำหนัก ของลูกแก้ว ทุกถุง รวมกัน หลังจากหยิบออก จะได้ไม่งง ก็จะมีค่าเป็น สองหมื่น กรัมใช่ป่ะแล้วก็ลบด้วย สองพันหนึ่งร้อย กรัมก็จะมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถูกปะก็จะแปลว่าน้ำหนักตอนนี้มันควรจะเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กรัม แต่อันนี้เนี่ยวงเล็บไว้นิดหนึ่งว่าอันนี้คือตอนปกติ ใช่ไหมแต่ว่า ในความจริงในความเป็นจริงมันจะมีอยู่หนึ่งถุงที่ลูกแก้วเนี่ยทุกลูกน้ำหนักมันน้อยกว่าปกติอยู่หนึ่งกรัมจริงปะ แต่ว่า ในความเป็นจริง หลังหยิบลูกแก้วออกแล้วเนี่ย จะเหลือน้ำหนักอยู่เท่าไหร่ โจทย์ให้มา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า จากตรงนี้เนี่ย จะดูยังไงดีล่ะว่าแล้วไอ้ถุงที่มันหายไปตรงนั้นเนี่ยมันคืออะไรอันนี้คือตอนปกตินะ ส่วนตรงนี้ในความเป็นจริงจังหวะนี้ก็คือจังหวะไหน อันนี้คือ เป็นตอนที่ ตอนที่มีถุงผิดปกติอยู่ อ่ะคราวนี้ทำไงต่อดีเราก็บอกว่าสมมุติให้ สมมุติให้ ถุง ที่ x แล้วกันก็คือถุงที่ x เป็นถุงที่ผิดปกติ เป็นถุงที่ผิดปกตินะ แปลว่าถุงนั้นจะหยิบลูกแก้วไปกี่ลูก ก็เราก็จะได้ว่าแปลว่า ถุงที่ x นั้น จะหยิบ ลูกแก้ว ออกไป x ลูก ถูกต้องไหม ก็คือถุงที่ x เป็นถุงที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นถุง x นั้นเนี่ยก็จะหยิบลูกแก้วออกไป x ลูก เสร็จแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการคิดก็คือเราก็จะเอาน้ำหนักเนี่ยที่มันเป็นตอนปกติก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ยตั้งไว้ถูกปะ อันนี้คือตอนปกตินะอันนี้คือตอนปกติที่ ที่มี ทุกลูกเนี่ยหนักเท่ากันก็คือสิบกรัมแต่คราวนี้เนี่ย สมมุติว่าถุงที่ x เนี่ยนึกภาพนะถุงที่ x เนี่ย มันเป็นถุงที่ผิดปกติเพราะงั้นแปลว่าลูกแก้วทุกลูกเนี่ยจะหนักเท่าไหร่ ก็คือหนักลูกละเก้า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 อันนี้ยังอันนี้ยังไม่เอาออกนะ ทุกลูกก็จะหนักเก้าเก้าเก้าแปลว่าน้ำหนักปกติมันก็ควรจะต้องน้อยลงไปเท่าไหร่ มันก็ควรจะต้องน้อยลงไป หนึ่งร้อยจริงปะ อันนี้สมมุติยังไม่หยิบออกนะแปลว่าของจริงเนี่ยน้ำหนักมันจะต้องน้อยลงไปอีกหนึ่งร้อย แต่ในความเป็นจริงเขาหยิบออกอีกกี่ลูก หยิบออกไป x ลูกใช่ไหมเพราะงั้นถามว่าจะให้ถูกต้องทำไง เราก็เลยต้องบวก x เข้าไปใช่ไหมแต่ถ้าบางคนงงก็จะใส่เป็นอย่างนี้ ก็คือมันควรจะต้องน้อยลงไปหนึ่งร้อย อ่ะสมมติเราหยิบไปน้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยลูกนะ แต่ว่าเราหยิบออกไป x ลูกไง เพราะฉะนั้นแปลว่าน้ำหนักแทนที่มันควรจะลดไปร้อยหนึ่งเนี่ยมันก็จะลดลงไปไม่ถึงร้อย มันจะลดลงไปเป็นหนึ่งร้อยลบ x ลูก แล้วทั้งหมดตรงนี้แหละจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักจริงๆที่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย สิบห้า นั่นเอง ขอนึกภาพตามทันไหม คือ ถุงที่ x เนี่ยลูกแก้วทุกลูกมันจะหนักน้อยลงไปถุงละลูกละหนึ่งกรัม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 เพราะงั้นถ้าเราไม่ได้หยิบลูกแก้วออกเลยแปลว่าคำตอบที่ได้ตรงนี้มันก็ต้องน้อยลงไปหนึ่งร้อยกรัม แต่ด้วยความที่เราหยิบออกไป x ลูก ถูกป่ะสมมุติเราหยิบออกไปสิบลูกก็แปลว่าน้ำหนักตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องหายไปสิบกรัมนั่นเองมันจะไม่ได้ลบร้อยมันจะต้องเป็นหนึ่งร้อยลบด้วยสิบ นึกภาพออกไหมแล้วหลังจากนั้นถ้าเราแก้สมการหา x ได้ปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีเลยว่า x นั้นคือถุงที่ เท่าไหร่นั่นเอง จากตรงนี้เนี่ยในระดับประถมเนี่ยหลายๆคนจะแก้สมการตรงนี้ไม่ค่อยเป็นเพราะว่า มันมีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บแล้วข้างในวงเล็บนั้นเนี่ยมันเป็นตัวแปรด้วยก็จะแก้ไม่ได้ ถามว่าแก้ปัญหาไงให้ง่าย เราก็มองว่าให้อันเนี้ยมันเป็นทั้งก้อนไป ใช่ป่ะ แล้วก็มองว่าเหมือนกับมันคือลบ x เวลาแก้สมการเนี่ยเราสามารถย้ายข้างไปก็ได้ คือย้ายข้างนั้นตัวเลขหรือตัวแปรก็ได้ เราก็เลือกย้าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า เนี่ยย้ายไปลบข้างซ้ายแทนก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลบด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า ก็ย้ายไอ้ก้อนนี้ที่มันเป็นลบไปฝั่งขวามือก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย ลบ x ถูกไหม ซ้ายมือลบกันได้ แปดสิบห้า ขวามือตรงนี้ก็ยังเป็น หนึ่งร้อย ลบ x อยากได้ x ทำไงก็ย้าย x ที่มันลบอยู่ไปฝั่งซ้ายกลายเป็นบวก แล้วก็ย้าย แปดสิบห้า ที่อยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวกย้ายมาลบ หนึ่งร้อย ก็เลยกลายเป็น x มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ แปดสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า นั่นเอง และตรงนี้แหละสุดท้ายก็เลยทำให้เรารู้ว่า อันนี้แหละคือคำตอบก็คือ ถุงที่ อ่ะดังนั้น ถุงที่ผิดปกติ คือ ถุงที่ สิบห้า นั่นเอง ใช่ปะโจทย์ถามหาถุงผิดปกติเนาะทำมาตั้งไกล ก็คือถุงที่ สิบห้า นั่นเอง จบแล้วข้อนี้ จะงงนิดนึงก็คืองงตรงบรรทัดตรงเนี้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อย แล้วลบด้วย x เหมือนที่บอกคือคิดให้ออกนะว่า คือถุงที่มันผิดปกติมันจะต้องน้อยกว่าลูกละ หนึ่ง กรัมใช่ปะเพราะงั้นถ้ามันมี หนึ่งร้อย ลูก มันก็ต้องน้อยลงไป หนึ่งร้อย กรัม แต่ด้วยความที่มันต้องโดนหยิบออกไปด้วย สมมติโดนหยิบออกไป สิบ ลูก เราก็เลยต้องเอา สิบ ตรงนั้นเนี่ยมาลบออกด้วย คือมันจะไม่ลบไปร้อย มันก็จะต้องลบด้วยร้อยลบสิบ ก็คือ เก้าสิบ จริงไหม ถ้าฟังแล้วคิดตามได้ดี น่าจะพอนึกออก อ่ะโอเค เพราะงั้นข้อนี้ ถุงที่ผิดปกติก็คือถุงที่ สิบห้า นั่นเอง ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบแล้ว โอเค เหลืออีกสองข้อ เดี๋ยวเจอกัน ข้อที่ ยี่สิบเก้า